มาพบกันในช่วงสาระเกือบน่ารู้นะครับผมนะฮะทีนี้จะมาแนะนำเรื่องการลงสีผมสีชมพูนะครับผมซึ่งมีสามเฉดสีนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณ สามถึงสี่ เฉดสีนะครับสีดำอาจจะไม่ค่อยนับรวมเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ จะมาแนะนำจากการลงสีผมเปียสีชมพูนะครับผมนะครับผมนะฮะ อ่าอันนี้คือเราลงสีพื้นไปก่อนแล้วนะเป็นสีที่อ่อนที่สุดนะครับเพื่อนะครับผมนะฮะเราก็ลงจนทั่วไว้หมดแล้วนะบางๆนะครับผมไม่ถึงกับหนักมากนะไม่งั้นเดี๋ยวการเค้นสีจะได้ไม่เต็มที่นะผมทีนี้เราจะวัดจากจุดที่แสงตกไม่ถึงตรงไหนที่แสงตกถึงเราจะเว้นไว้ก่อนนะครับผมใช้ในการวัดนะครับจะง่ายสุดนะครับผมนะฮะแล้วก็เว้นตรงที่แสงตกถึงไว้ให้เป็นแสงเงานะครับผมจะสังเกตเห็นนะครับผมเก็บเส้นด้วยสีดำนะครับแล้วอย่ากดหนักมากเพราะว่าจะ เพราะว่าใช้สีดำเป็นสีไม้โดยที่ไม่ใช่ปากกาตัดเส้นมันจะทำให้ดูนุ่มนวลมากกว่ากว่าที่จะใช้ปากกาตัดเส้นแล้วมันเข้มจนตัดมากเกินไปนะครับผมสังเกตว่าการวัดนะครับผมจะใช้จะช่วยได้ดีมากนะครับผมจะใช้สีชมพูเป็น ตัวที่สองนะครับผมซึ่งตัวแรกเราลงไปก่อนหน้าแล้วนะครับผมนะฮะตัวที่สองในการวัดทีนี้เราจะวัด จน ทุกเปียทุกอันเลยนะครับผมจนกว่าจะทั่วนะครับผมสังเกตว่าผมจะวัดจากจุด จุดจุดเขาเรียกอะไรจุดแหลมๆจุดที่แสงตกไม่ถึงนะครับอ่านั่นแหละครับแล้ววัดนะครับผมถ้ากลัวเส้นมันจะหายก็ใช้สีที่เข้มที่สุดหรือว่าสีดำมาตัดเอาก็ได้นะครับผมนะฮะ นะฮะนี่นะครับผมวัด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 เอานะครับผมนะฮะอ่าจุดตรงไหนที่แสงตกไม่ถึงเลยก็ใช้สีดำเข้าไปช่วยนะครับผมนะฮะวัดวัดนะผมแล้วก็เว้นตรงที่แสงตกถึงที่เป็นเงาเส้นขาวๆเล็กๆนะครับผมตรงนั้นก็เราจะเว้นเป็นเงาไว้นะครับผมนะฮะทีนี้เราก็วัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกอันนะครับผมอันไหนเส้นหายก็ใช้สีดำเติมนะครับผมนะฮะแต่ก็อย่ากดหนักจนเกินไปนะครับผมนะฮะ อ่านี่ครับผมวัดไว้ใช้สีดำเติมนะครับผมใช้ ในการวัดนะครับผมทีนี้เราจะใช้สีตัวตัวตัวกลางก็คืออันที่สองในการวัดไปก่อนนะสีตัวที่สองนะครับผมนะฮะวัดไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะจนกว่าจะครบทุกอันนะครับผมนะฮะวัดไว้วัดวัด คือการวัดเนี่ยจะง่ายที่สุดแล้วนะครับผมนะฮะจะทำให้สีหรือเส้นของสีเนี่ยดูผิวและดูง่ายนะครับผมนะฮะ นะครับผมวัดวัดวัด ส่วนตรงที่แสงตกถึงนะครับตรงที่มันนูนๆเราจะเว้นเป็นสีขาวๆนะครับผมแต่ตัวนี้ผมจะไม่ได้เว้นจนแบบขาวเดี๋ยวจะเก็บด้วยแสงพื้นอีกทีหนึ่งนะสีพื้นให้เป็น ไม่ถึงกับขาวมากเกินไปนะครับผมนะฮะนะทีนี้ก็อย่าลืมเก็บเส้นด้วยเพราะไม่ให้เส้นมันมันกลมกลืนกันมากเกินไปนะครับผมนะฮะจะเก็บด้วยสีดำหรือสีแดงก็ได้นะครับผมนะฮะทีนี้เราก็วัดไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะตรงไหนที่แสงตกไม่ถึงเป็นเส้นสีชมพูแล้วก็ไม่ต้องวัดนะครับผมนะฮะเดี๋ยวหมายถึงไม่ต้องเว้นโทษทีโทษทีไม่ต้องเว้นนะครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยวเราก็วัดไปเรื่อยๆนะครับผมวัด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 หัวท้ายหัวท้ายหัวท้ายนะครับผมก็ง่ายนะครับผมง่ายกับการลงสีนะครับผมนะฮะ เป็นการแนะนำการลงสีผมเปียสีชมพูนะครับผมนะฮะ อ่านี่เก็บเส้นด้วยสีดำนะครับผมนะฮะเพื่อไม่ให้มันกลมกลืนกันมากเกินไปนะครับผมนะฮะแต่ก็จะกดหนักจนมากเกินไปนะครับผมนะอันนี้คือการเก็บแสงสีขาวด้วยสีพื้นอีกทีนึงนะครับเพราะเป็นแสงเงาผมจะไม่ให้สีขาวจนเกินไปนะครับผมอ่า ทีนี้เราจะใช้ตัวเดิมครับนี้ลงเส้นผมด้านหลังนะครับผมผมที่อยู่ด้านหลังอ่าเป็นสีอันที่สองเหมือนเดิมนะครับผมในการไปลง ลงไล่ไว้นะครับผมเป็นตัวที่สองไล่ให้มันเนียนเท่ากันนะครับผมนะฮะ ไล่ให้ทั่วเลยนะครับผมนะฮะไล่ให้ทั่วนะครับนะฮะ อ่าสังเกตว่า ตรงไหนที่แสงตกไม่ถึงนะครับผมอ่าอันนี้เราจะใช้สี อ่าสีพื้นมาไล่เพราะว่าตรงปลายผมเนี่ยเป็นผมมันจะบางเพราะว่าเราก็จะไม่เข้มมากนะครับผมนะฮะผมมันจะบางนะครับผมนะก็ไล่ไปนะครับผม ใช้สีดำเก็บเส้นเพื่อไม่ให้เส้นหายนะครับผมทีนี้เราก็ใช้สีตัวกลางมาไล่ต่อให้ทั่วนะครับผมนะฮะ นะครับไล่ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงตรงคอเลยนะครับผมอันนี้เอาปากกาตัดเส้นเพราะว่าสีมันต้องเข้มเดี๋ยวมันจะหายไปนะครับผมก็ลองลองดูนะครับผมแต่ปรากฏว่ามันก็ดูแข็งไปนะเออ เอาละครับทีนี้เราก็มาดูนะครับผมทีนี้เรื่อง ผมตรงหลังคอเนี่ยมันจะดูเข้มทีนี้เราก็ลง ด้วยสีอ่าตัวที่ตัวตัวตัวที่สามเลยครับลงไปเลยครับ หาลงเตียไปเลยครับแสงเงาข้างในมันก็จะแบบดูดูดูค่อนข้างแบบเข้มไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ใช้สีตัวที่ ตัวที่ตัวที่สี่มั้งเออน่าจะสี่มั้ง อืม ใช่ตัวที่สี่นะครับในการลงนะครับผมก็คือเป็นออกเหมือนจะแดงแดงชมพูแดงชมพูนะครับผมนะฮะก็คือลง ลงแบบเข้มๆเลยนะครับผมนะฮะจะใช้เป็นตัวตัดเส้นของสีก็ได้ทีนี้เราก็จะมาใช้สีตัว ที่ เขาเรียกอะไรนะสีตัวที่สามนะครับในการเก็บแสงเงาเพิ่มก็วัดเหมือนเดิมครับนะฮะวัดวัด นะครับผมวัดตามแสงเดิมเลยครับผมอ่านะครับผมวัด วัดนะครับผมนะฮะก็แต่ก็อย่าให้กลมกบ วัดจนกบสีตัวที่สองไปนะครับผมเป็นแสงนะครับผมเพิ่มความเข้มของสีผมจะสังเกตว่ามันจะเริ่มเข้มขึ้นนะครับผมนะฮะอ่าทีนี้เราก็จะวัดเก็บเหมือนเหมือนเหมือนเก็บแสงให้เรื่อยๆนะครับผมใช้สีเอ่อบางสีที่เข้มบอกเอาไว้ตัดสีก็ได้นะครับผมตัดเส้นนะครับผมนะฮะไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมฮะ เก็บแสงนะมันจะมันจะง่ายมากนะครับผมนะฮะไล่ๆไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมฮะก็คือการวัด เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมนะฮะนะครับผมแล้วก็ใช้ไล่ไปข้างหลังนะครับไล่ข้างหลังอ่า ได้ไปเรื่อยๆครับนี่ครับอ่ามันก็จะดีขึ้นนะฮะ ลืมกดโฟกัสกล้องต้องขอโทษทีนะฮะอ่าเห็นไหมฮะทีนี้เราก็มาวัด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 ให้ทั่วนะครับผมก็อย่าทั่วจนเกินไปเพราะว่าแสงบางอันก็มันตกกระทบพอประมาณก็จะเห็นเฉดสีอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็วัดเป็นแสงเงาบางเล็กน้อยที่ตกไม่ถึงใช้แสงตัวที่ ตัวที่ตัวที่สามในการเก็บนะครับผมวัดไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอเพื่อนๆนะครับผมผมจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผมส่วนตัวอื่นมันก็จะจะดูเอ่อ ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับผมเปียแล้วนะครับผมส่วนในคลิปหน้าเนี่ยผมจะลงการแนะนำเรื่องลงสีอะไรเนี่ยก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดซับด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับผมสวัสดีครับ
And snow, oh dear, how so sweet.